ลูกฉลามจุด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 ลูกฉลามจุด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 ลูกฉลามจุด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 รีบว่ายมา
แม่ฉันลามดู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 แม่ฉันลามดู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 แม่ฉันลามดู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 ก็ว่ายมา
พอฉลามดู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 พอฉลามดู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 พอฉลามดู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 ก็ว่ายมา
สวัสดีค่ะ Today is Friday วันนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราเดินทางมาถึงวันศุกร์กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำใบงาน ครูนกมีคำถามค่ะเด็กๆคะ เด็กๆมีสัตว์เลี้ยงของตัวเองไหมคะลูก อ่าแล้วสัตว์เลี้ยงของเด็กๆคือตัวอะไรคะ มีชื่อให้มันหรือเปล่า มันชื่อว่าอะไร อ่า เนื่องด้วยสัตว์เลี้ยงของเรามันก็จะคุ้นชินกับเราใช่ไหมลูก แล้วถ้าเกิดว่าเราไปนอกบ้านไปเจอกับสุนัขจรจัด หรือสุนัขที่ไม่ใช่ของเรา มันก็จะไม่คุ้นเคยกับเราใช่ไหมคะ มันก็จะมีนิสัยดุร้ายใส่เรา เด็กๆมีวิธีการเอาตัวรอดยังไง จากพวกเจ้าสุนัขจรจัดที่ดุร้ายแบบนี้คะ ถ้ายังคิดไม่ออกนะ วันนี้ครูนกมีวิธีการเอาตัวรอดจากสุนัขเนี่ยมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ แล้วเด็กๆก็ตั้งใจดูนะคะ จะได้เก็บไปเป็นความรู้นะคะ เมื่อเจอเจ้าสุนัขจรจัดจะได้รู้วิธีการเอาตัวรอดค่ะ
วันหนึ่ง น้องเป็ดออกไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนๆ ระหว่างทางกลับบ้าน น้องเป็ดเห็นลูกหมาหน้าตาน่ารัก วิ่งเล่นกันอยู่สองสามตัวก็คิดว่า
น่ารักจังเลย เขาไปเล่นด้วยดีกว่า
น้องเป็ดเดินเข้าไปหาและยื่นมือเข้าไปใกล้ ตั้งใจว่าจะลูบหัวมัน แต่ว่าลูกหมาพวกนี้ไม่คุ้นเคยกับน้องเป็ด พอน้องเป็ดยื่นมือออกไป มันก็งับเข้าเต็มแรง
โอ๊ย
น้องเป็ดร้องด้วยความเจ็บปวด และเอามือตีลูกหมาให้ปล่อย
ปล่อยนะ ปล่อยมือน้องเป็ดสิ
เมื่อลูกหมาถูกตีจนยอมอ้าปากปล่อยมือ น้องเป็ดจึงเห็นว่าที่มือมีแผล มีรอยเขี้ยวสองรอย และเลือดไหลออกมา น้องเป็ดเห็นแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดและความกลัว
<laughs> เจ็บจังเลย
พวกลูกหมาเห่าใส่น้องเป็ดเสียงดัง และค่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆ
อย่าเข้ามานะ น้องเป็ดไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย <laughs> อย่าตามมานะ ทำยังไงดี ต้องโดนกัดอีกแน่ๆเลย
เกร็ดความรู้จากนิทานน้องเป็ดอินดี้ เพื่อนๆได้ดูนิทานน้องเป็ดอินดี้ตอนหมากัดกันไปแล้ว ที่บ้านได้เลี้ยงสุนัขกันไว้บ้างหรือเปล่า เวลาไปไหนมาไหนก็จะเห็นเจ้าหมาน้อยตามสถานที่ต่างๆข้างทางใช่ไหม เอาล่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสุนัขให้น้องๆระวังตัวกันเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้ปลอดภัยและเอาตัวรอดจากการถูกหมากัดได้ วิธีเอาตัวรอดเมื่อคุณเหมือนจะโดนสุนัขกัด สถานที่ที่มีสุนัขจรจัดเยอะๆ สุนัขอาจหวงถิ่น จึงเสี่ยงที่จะถูกทำร้ายได้ง่าย ไม่รู้ว่าวันไหนเดินเดินอยู่แล้วมีสุนัขมาวิ่งไล่กัด เราจึงมาแนะนำวิธีเอาตัวรอดในสถานการณ์แบบนี้กัน หนึ่ง อย่าตกใจสุนัข เวลาที่คุณเหมือนจะโดนสุนัขกัด คุณก็ควรใจเย็นๆ ทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าสุนัขมันจะเห่าใส่คุณมากเท่าไหร่ก็ตาม มันก็จะได้แค่เห่า แต่ถ้าคุณกรี๊ดและวิ่งหนีแล้วก็มันเหมือนกับคุณไปกระตุ้นสัญชาตญาณของมันให้จู่โจมคุณ สอง อย่ามองหน้าสุนัข เวลาที่คุณมองตาพวกมัน มันเป็นสัญญาณของการท้าสู้ ทางที่ดีเวลาเห็นสุนัขแปลกหน้า คุณควรเดินหน้าตรง ไม่ต้องไปมอง ไม่ต้องไปสนใจมัน เมื่อทำแบบนี้เจ้าสุนัขก็จะไม่ทำอะไรคุณ เพราะเห็นว่าคุณไม่สนใจมัน ที่ไม่ให้สบตากับสุนัขโดยตรง เพราะสุนัขจะคิดว่าเป็นการท้าทาย คุณอาจใช้สายตาชำเลืองดูเล็กน้อย เมื่อสุนัขสงบลงจึงค่อยๆถอยห่างทีละน้อย สาม อย่าถือของรบกวนสุนัข พวกขวดน้ำ รองเท้า หรือกระเป๋าเป้ ยิ่งแกว่งไปแกว่งมาได้นี่แหละตัวดีที่จะทำให้สุนัขจะกัดคุณ แล้วของเหล่านี้ก็ไม่ได้ช่วยป้องกันตัวจากสุนัขที่จะมากัดคุณเลย สี่ ห้ามวิ่งหนีสุนัข เมื่อคุณโดนเจ้าสุนัขจู่โจม ถ้าคุณวิ่งสุนัขมักจะวิ่งตามมากัดคุณทันที ให้คุณเปลี่ยนเป็นเดินแทน เดินเร็วๆก็ได้ ให้ห่างจากสุนัขมากที่สุด เดินเร็วจนกว่าจะพ้นสายตาของเจ้าหมานั่นแหละ ถึงจะรับรองได้ว่าคุณปลอดภัย วิธีป้องกันไม่ให้สุนัขกัดหรือทำร้าย เก้า ข้อ หนึ่ง อย่าตะโกนเสียงดังใส่สุนัขหรือทำให้สุนัขตกใจ สอง อย่าแหย่สุนัขขี้โมโห หรือสุนัขที่มีพฤติกรรมดุร้าย ก้าวร้าว เช่น คำราม แยกเขี้ยว ตื่นตกใจ กลัว หรือมีลูกอ่อน สาม อย่าเหยียบโดนหาง หัว หรือตัว สี่ อย่าแยกสุนัขที่กัดกัน ห้า อย่าให้อาหารสุนัขแปลกหน้าหรือสุนัขจรจัด หก อย่าหยิบ แย่งจานข้าว หรือเคลื่อนย้ายอาหารขณะสุนัขกำลังกิน เจ็ด อย่ายุ่งกับสุนัขที่ไม่มีเจ้าของหรือไม่รู้จัก แปด ห้ามเล่นกับสุนัขโดยปราศจากการดูแลจากผู้ใหญ่ เก้า หากถูกสุนัขกัดควรรีบบอกผู้ใหญ่ทันที แต่หากเกิดเหตุโดนสุนัขกัดมาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดหลังจากโดนสุนัขกัดก็คือควรรีบทำความสะอาดบาดแผลด้วยน้ำสะอาดและสบู่อย่างน้อย สิบห้า นาที ใส่ยาฆ่าเชื้อและรีบไปพบแพทย์ เพื่อรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าจากการโดนสุนัขกัด
เป็ดเคยฉีดยาป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ามาก่อนไหมคะ ยังไม่เคยเลยค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยฉีดต้องฉีดห้าเข็มนะคะ วันนี้ฉีดเข็มแรกแล้ว มาตามที่หมอนัดอีกสี่ครั้ง ฉีดให้ครบห้าเข็มนะคะ วัคซีนถึงจะได้ผล
ห้าครั้งเหรอคะ
น้องเป็ดตะโกนดังลั่นเมื่อได้ยินว่าต้องฉีดยาถึงห้าครั้ง
ถ้าน้องเป็ดไม่ฉีดยาให้ครบห้าเข็ม ก็อาจจะติดโรคพิษสุนัขบ้าได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีเชื้อหรือเปล่า โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่น่ากลัวมากเลยนะ
แล้วคุณหมอก็อธิบายให้ฟังเพิ่มว่าคนที่เป็นโรคนี้จะทรมานมาก
แม้ว่าโรคนี้จะเป็นแล้วไม่หาย แต่ก็สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีน และไม่ไปเล่นหรือเข้าใกล้สุนัขหรือแมวจรจัด เพราะว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน แล้วก็อาจจะมีเชื้อพิษสุนัขบ้าอยู่ ถ้าเราถูกกัดเราก็อาจจะติดเชื้อได้ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วิธีการเอาตัวรอดจากเจ้าพวกสุนัขทั้งหลายนะคะ ขั้นแรกเลยเด็กๆต้องมีสติใช่ไหมคะ เขาบอกให้เรามีสติอย่าตกใจ เพราะถ้าเกิดตกใจแล้วเราจะคิดอะไรไม่ออกใช่ไหม เราอาจจะวิ่งก็ได้ นั่นคือข้อห้ามเลยนะคะ ต้องมีสติอย่าตกใจนะคะ แล้วก็อย่าไปแย่มัน ถ้ามันอยู่ของมันเฉยๆ เราก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใกล้มันใช่ไหมคะลูก อย่าไปแย่ อย่าไปแกว่งเอาอะไรไปแกว่งใส่มัน มันจะคิดว่าเราทำร้ายมันค่ะ มันก็จะตะครุบเราเลย มันก็จะกัดเราเลยนะคะ เอาง่ายๆเลยเด็กๆคะ อย่าเข้าใกล้มันดีกว่า แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เจอมันแล้วนะคะ ก็ตั้งสติไว้ อย่าวิ่งหนีนะคะ ให้ค่อยๆไป อย่าไปสนใจมัน อย่าไปมองหน้ามันนะลูกนะ ถ้าเลือกได้ อย่าไปอยู่ใกล้มันจะดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เราพักเรื่องการเอาตัวรอดเนี่ย ไปดูใบงานของเราดีกว่าค่ะ เหลือสองหน้าสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ในชุดกิจกรรมใบงานที่สิบห้า เหลือหน้าที่เจ็ดกับหน้าที่แปด สองหน้าสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันให้เสร็จกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะเด็กๆ หยิบชุดกิจกรรมใบงานชุดที่สิบห้าขึ้นมาแล้ว แล้วก็มาเริ่มทำงานกันเลยดีกว่านะคะ หน้าปกนี้เหมือนเดิมนะคะ ใครยังไม่ได้ระบายสีหน้าปกก็ระบายด้วยนะคะ เด็กๆคะ เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆเปิดไปแผ่นสุดท้ายของชุดกิจกรรมเลยค่ะ แผ่นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหน้าที่เจ็ดนะคะลูกหน้านี้นะคะหน้าที่เจ็ดนะมาดูกันค่ะว่าหน้าที่เจ็ดคำสั่งเขาให้เราทำอะไรนะคะคำสั่งของหน้าที่เจ็ดนะคะเด็กๆเขาให้เราเขียนคำตามรูปภาพนะคะ เขียนคำตามรูปภาพอ่าแน่นอนค่ะเขาต้องมีรูปภาพมาให้เรานะคะและให้เราดูว่าคือรูปอะไรแล้วก็เขียนคำลงไปมาดูรูปภาพแรกค่ะเด็กๆคะเป็นรูปภาพของแหวนนั่นเองนะคะแหวนค่ะเรามาเริ่มเขียนกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มจากสระแอนะคะ สระแอมีสองขานะคะลูกแล้วก็หอหีบค่ะ วอแหวนนะคะแล้วก็นอหนูลูก อ่าอีกช่องหนึ่งมีไว้ทำไมมีไว้ให้เด็กๆนะคะเขียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำบ่อยๆนะคะลูกทำซ้ำๆมันจะได้จำได้ นี่ค่ะเราก็เขียนซ้ำไปแล้วนะคะ เรียบร้อยมาดูค่ะรูปภาพที่สองนะคะลูก นี่คือรูปภาพของวัวใช่ไหมลูกวัว มีคำเรียกมีชื่อเรียกอีกหนึ่งอย่างเรียกว่าอะไรนะมีคนจำได้ไหมเอ่ย เรียกว่าโคนั่นเองนะคะโคนะคะก็เริ่มต้นเขียนด้วยสระโอนะคะลูกแล้วก็คอควายนะคะคอโอโคแบบนี้เลยนะคะเหมือนเดิมค่ะเด็กๆคะเขียนเสร็จคำที่หนึ่งแล้วเด็กๆเขียนคำที่สองต่อเลยนะคะ ใครเขียนไม่ทันนะคะไม่ทันตามคลิปหรือว่าครูนกเขียนเร็วเกินไปก็ให้เด็กๆกดหยุดนะคะกดหยุดเล่นคลิปวิดีโอได้นะคะ อ่ะคำต่อไปค่ะ มาดูค่ะรูปภาพนี้นะลูกนะเป็นรูปภาพของเจ้ากบนั่นเองนะคะกบเขียนยังไงง่ายๆนะคะลูกมีตัวกอไก่กับบอใบไม้สองตัวเองนะคะลูก อ่านี่ค่ะกอไก่บอใบไม้เสร็จแล้วอีกช่องหนึ่งทำอะไรคะ เขียนซ้ำนั่นเอง อ่ากอไก่บอใบไม้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูรูปภาพต่อไปนะคะนี่คือภาพของ โอ่งนะคะลูกโอ่ง อ่ามาค่ะโอ่งเขียนยังไงเริ่มต้นจากสระโอนะคะ แล้วก็ ออ่างค่ะ งองูค่ะ แล้วก็ไม้เอกบนออ่างนะคะ แล้วก็เขียนซ้ำเลยค่ะ สระโอ ออ่าง งองู ไม้เอกบนออ่าง เรียบร้อยนะคะ มาดูรูปภาพต่อไปเป็นรูปภาพของแก้วน้ำใช่ไหมคะ แก้วน้ำที่มีน้ำด้วยอ่าเวลาระบายสีต้องรู้ด้วยนะว่าน้ำสีอะไร อ่ะมาดูนะคะ แก้วน้ำเขียนยังไง เริ่มต้นจากสระแอมีสองขาค่ะ แล้วก็ตามด้วยกอไก่นะคะ วอแหวนค่ะ ไม้โทค่ะบนกอไก่นะคะ แล้วก็ยังไม่จบนะ มีนอหนูอีก สระอำมีวงกลมบนนอหนู แล้วก็ไม้โทอีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งตัวบนวงกลมนั้นนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนซ้ำอีกหนึ่งคำเลย ลายมือสวยๆนะคะลูก ตัวบรรจงเต็มช่องเลย อ่าคุณนกเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึง ภาพสุดท้ายกันแล้วนะคะ ภาพนี้เป็นภาพของผลไม้ชนิดหนึ่งนะ นั่นก็คือลำไยนั่นเองนะคะลูก ลำไยเขียนยังไง ตัวแรกเลยที่เราจะเขียนนะคะก็คือ นี่ค่ะลอลิงนะคะ สระอำมีวงกลมนะคะ ตามด้วย สระไอไม้มลายแบบนี้นะลูกนะ แล้วก็ ยอยักษ์ค่ะ นี่คือคำว่าลำไยนะคะ ถูกต้องสมบูรณ์ เสร็จแล้วอย่าลืมอีกหนึ่งช่องนะคะลูก อ่า ตอนนี้ครูนกเขียนครบทั้งสองคำเลยนะคะ แล้วก็ครบทุกรูปภาพแล้วด้วยนะ ต่อจากนี้เราก็จะมาอ่านคำที่เราเขียนกันนะคะ นี่ค่ะคำแรกเลยนะคะ หอ วอ แอ นอ แหวน นะคะ นี่นะคะแหวนถูกต้องนะ คำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ คอ โอ โค คอ โอ โค อ่า นี่ค่ะ โคก็คือวัวนั่นเองนะคะ เป็นอีกชื่อเรียกหนึ่งของวัวนะคะ คำต่อไปนะคะ คำนี้ค่ะ กอโอ บอ กบ กอโอ บอ กบ นี่นะคะก็คือเจ้ากบนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้นะลูก อโอ งอ โอง โองไม้เอก โอ่ง อโอ งอ โอง โองไม้เอก โอ่ง นี่ค่ะ โอ่งค่ะ คำต่อไปนะคะ กอ แอ วอ แก้ว แก้วไม้โท แก้ว นอ อำ นำ นำไม้โท น้ำ แก้ว น้ำ ตรงกับรูปภาพนะคะ ต่อไปค่ะ คำสุดท้ายนะคะ ลอ อำ ลำ ยอ ไอ ใย ลำไย อ่ะ ถูกต้องนะคะ เสร็จหน้าที่เจ็ดแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่แปด หน้าสุดท้ายเลยนะคะ หน้าเลขแปดนะคะ หน้านี้เราทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะลูก หน้านี้ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำกับรูปภาพนะคะ โยงเส้นจับคู่คำกับรูปภาพนะคะลูก มาดูค่ะคำแรก กอำกำ พอแองอแพง กำแพง รูปภาพกำแพงค่ะเด็กๆโยงได้เลยค่ะ คำต่อไปนะคะ ตออำตำ รออัวจอรวด ตำรวจ โยงเลยนะคะ ตำรวจอยู่บนสุดเลย คำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ กออำกำ มออือมือ กำมือ รูปภาพกำมืออยู่ไหนคะอ่ะอยู่นี่นะคะ โยงเส้นได้เลยนะ คำต่อไปเลยค่ะ คำนี้นะคะ สออำสำ ลออีลี สำลี รูปภาพสำลีอยู่ไหนคะ อยู่นี่นะคะ โยงเลย คำต่อไป คำนี้นะ กอแอวอแก้ว แก้วไม่โท แก้ว นออำนำ นำไม่โท น้ำ แก้วน้ำ แก้วน้ำอยู่ไหนคะ อยู่นี่นะคะ โยงเส้นได้เลยค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ดูคำต่อไปนะลูกนะ คำนี้นะ ลออำ ลำ ยอไอ ใย ลำไย ลำไยอยู่ไหนคะ เป็นพวงเป็นกำอยู่ อยู่นี่นะคะ อ่า โยงเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ มาถึงคำสุดท้ายค่ะ เด็กๆคะ คำสุดท้ายของหน้าที่แปดนะคะลูก คำนี้นะคะ สออำสำ พอเอาเผา สำเภา เหลือรูปเดียวแล้วนะคะลูก โยงเส้นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาอ่านและตรวจทานกันอีกรอบนะคะว่าที่เราโยงไปนั้นถูกต้องหรือเปล่านะคะ มาดูคำแรกเลยนะคะ กออำกำ พอแอ งอแพง กำแพง โยงมาที่กำแพงถูกต้องนะคะ เด็กๆต้องอ่านตามคุณนกด้วยนะลูกนะ อย่าปล่อยให้คุณนกอ่านคนเดียวนะคะ คำต่อไปค่ะ ตออำตำ รออัวจอรวด ตำรวจ อ่ะโยงมาหาตำรวจถูกไหมคะ อ่ะถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้นะลูกนะ อ่านเสียงดังฟังชัดนะคะ กออำกำ มออือมือ กำมือ อ่าก็โยงมาที่ภาพกำมือถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้นะลูก สออำสำ ลออีลี สำลี อ่าโยงไปที่สำลีถูกไหม ถูกค่ะ ต่อไปค่ะ กอแอวอแก้ว แก้วไม่โทแก้ว นออำนำ นำไม่โทน้ำ แก้วน้ำ อ่าโยงมาที่แก้วน้ำถูกต้องค่ะ คำต่อไปนะคะ คำนี้นะลูก ลออำลำ ยอไอไย ลำไย อ่ะโยงมาที่ลำไยถูกไหมคะ ถูกค่ะ คำสุดท้ายนะคะ สออำสำ พอเอาเผา สำเภา อ่ะสำเภาคือเรือสำเภาโยงมาที่เรือสำเภาถูกต้องครบทุกคำนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะ งานของเราเสร็จครบทุกหน้าเลยนะคะ ตั้งแต่หน้าที่หนึ่งจนถึงหน้าที่แปดทุกวิชาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ หรือว่าวิชาภาษาไทยของคุณครูนกนะคะ ก็เสร็จครบหมดทุกอย่างแล้ว เด็กๆก็ย้อนกลับไปดูนะคะ หน้าไหนที่ยังทำงานไม่เรียบร้อยนะคะ ยังทำผิดอยู่หรือว่าลืมระบายสี ก็ให้เด็กๆนะคะ กลับไปเก็บงานให้เรียบร้อย แล้วก็นำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ทำการตรวจเช็คให้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูนกก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ